เผยข้อมูล Galaxy A56 5G ผ่านการรับรองจาก Bluetooth SIG แล้ว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ หนึ่งในสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังรอคอยกันอยู่ อย่าง Samsung Galaxy A56 5G ก็มีข่าวออกมาแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีความเคลื่อนไหวผ่านการรับรองจาก Bluetooth SIG ซึ่งโมเดลที่ผ่านการรับรองคือ SM-A566B_DS ซึ่งเป็นรุ่น Global แต่รายละเอียดหรือสเปคอื่นไม่ได้เผยออกมาในการรับรองนี้นะครับ ซึ่งสเปคก็เคยมีเผยออกมาบ้างแล้ว ตั้งแต่การทดสอบบน Geekbench ที่ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ 1,341 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 3,836 คะแนน และใช้ชิปโมเดล S5E8855 ที่จะเป็น Exynos 1580 ความเร็วสูงสุด 2.91 GHz และ GPU เป็น Xclipse 540 รันบนระบบปฏิบัติ